ามไถ่ คนอื่นคนรอบตัวคนในกลุ่มของเราเพื่อนของเราพี่น้องของเรา ญาติสนิทมิตรสหายของเราคริสตจักรก็คือมนุษย์ใช่ไหมครับก็คือตัวเราแต่ละคนพี่น้องเองที่เป็น คริสเตียนท่านก็คือคริสตจักรท่านควรจะเป็นคนที่ให้ออกไป โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้คนมาร้องขอก็ได้ ลองฝึกดูนะครับหยิบยื่นการช่วยเหลือหยิบยื่นเวลาหยิบยื่นน้ำใจถามไถ่ออกไปโดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาโอดโอยหรือว่าต้องมา ตายต่อหน้าเราถึงจะรู้สึกขึ้นว่าเราน่าว่าเราน่าจะช่วยเหลือใครบางคนบ้างพระธรรมยากอบบทที่2นะครับข้อ15ถึง17บอกว่า ถ้าพี่น้องชายหรือหญิงคนไหนขาดแคลนเสื้อผ้าและอาหารประจำวัน แล้วมีใครในพวกท่านกล่าวพวกเขาว่าขอให้กลับไปอย่างเป็นสุขให้อบอุ่นและอิ่มหนำสำราญเถิดแต่ไม่ได้ให้สิ่งจำเป็น ฝ่ายกายแก่พวกเขา จะมีประโยชน์อะไร ทำนองเดียวกันลำพังความเชื่อถ้าไม่มีการปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่ตายแล้ว ยากอบได้เปรียบเทียบความเชื่อกับการปฏิบัติไว้ อย่างน่าสนใจมากนะครับ ว่าถ้าเราเชื่อเราจะต้องลงมือทำความเชื่อพิสูจน์ได้ด้วยการปฏิบัติถ้าท่านเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนและพระองค์อยากจะเป็นผู้ที่ให้ และท่านเองก็รับพระเยซูเข้ามาในชีวิต ถ้าท่านเชื่ออย่างนั้น สิ่งนั้นต้องพิสูจน์ด้วยการลงมือปฏิบัติลงมือเป็นผู้ให้ลงมือเป็นผู้ช่วยเหลือลงมือในการแบ่งปันแจกจ่ายถามไถ่ และดูแลคนใกล้ตัวดูแลคนที่อยู่ตรงหน้าท่านให้ดีที่สุด นี่คือ3สิ่งนะครับที่คนมักจะเข้าใจผิดเดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปในหัวข้อที่ว่าแล้วข้อคิด เพื่อจะสร้างสังคมแห่งการให้สังคมแห่งความห่วงใยการแบ่งปันเนี่ยเราจะสามารถสร้างได้ยังไงบ้าง ผมอยากจะ ให้พี่น้องได้ดูตัวอย่างนะครับบทเรียน ในพระคัมภีร์นะครับเรื่องราวของชายชาวซามาเรียนะครับ พระธรรมลูกาบทที่10ข้อที่30ถึงข้อ37นะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวบอกว่าพระเยซูตรัสตอบว่า พระเยซูได้เล่าอุปมานะครับว่ามีชายคนหนึ่ง ลงจากกรุงเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโคและเขาถูกพวกโจรปล้น พวกโจรแย่งชิงเสื้อผ้าของเขาทุบตีเขาและทิ้งเขาไว้ในสภาพที่เกือบจะตายแล้ว เผอิญมีปุโรหิตคนหนึ่งเดิน มาตามทางนั้นเมื่อเห็นคนนั้นแล้วก็เดินเลยไปเสียอีกฟากหนึ่ง คนเลวีก็เหมือนกัน เมื่อมาถึงที่นั่นและเห็นแล้วก็เลยไปเสียอีกฟากหนึ่ง แต่เมื่อชาวซามาเรียคนหนึ่งเดินทางผ่านมาใกล้คนนั้นเห็นแล้วก็มีใจสงสาร จึงเข้าไปหาเขาเอาเหล้าองุ่นและน้ำมันเทใส่บาดแผลแล้วผ้าพัน ให้ และให้เขา ขึ้นขี่สัตว์ของตนเองพามาถึงโรงแรม และดูแลรักษาพยาบาลเขา วันรุ่งขึ้นก่อนจะไปเขาก็เอาเงิน2 เดนารีอันให้กับเจ้าของโรงแรมบอกว่า ช่วยรักษาเขาด้วยสำหรับเงินที่ต้องเสียเกินกว่านี้จะใช้ให้เมื่อกลับมา ท่านเห็นว่าใน3คนนั้นคนไหนถือได้ว่าเป็นเพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้น เขาทูลตอบพระเยซูบอกว่า คือคนนั้นแหละที่แสดงความเมตตาต่อเขา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้น นี่คือเรื่องราวของ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เดินทางแล้วก็ถูกโจรปล้นถูกทำร้ายร่างกายถูกปล้นเสื้อผ้าหมดเลย แล้วก็ในฉากในอุปมานี้มีตัวละคร3คนนะครับคนแรกคือปุโรหิต คนที่2คนเลวี คนที่3คือชายชาวสมาเรียปุโรหิตกับเลวีเนี่ยเดินมาถึงเห็นผู้ชายคนนี้นอนโอดโอยถูกปล้นแล้วก็ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บก็เดินหลบไปอีกข้างหนึ่งไม่สนใจ ตรงนั้นข้ามชายสมาเรียคนนี้ที่เข้ามาแล้วก็ช่วยเหลือ มาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์นะครับได้กล่าวไว้น่าสนใจบอกว่า คำถามแรกที่ปุโรหิตกับเลวีจะถามคือถ้าฉันช่วยชายคนนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับฉัน แต่สิ่งที่ชายชาวซามาเรียคนนี้ถามจะกลับกันคือถ้าฉันไม่ช่วยชายคนนี้ อะไรจะเกิดขึ้น กับเขา นี่คือมุมมองที่ต่างกันเป็นอย่างมากคนสองคนเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง มองดูว่าถ้าฉันช่วยเขาถ้าฉันให้เขาถ้าฉันแบ่งปันเขาฉันจะเดือดร้อนไหม ฉันจะขาดแคลนไหมฉันจะลำบากไหม แต่ชาวซามาเรียคนนี้ที่พระคัมภีร์พระเยซูได้กล่าวชมเชยว่าเป็นชาวซามาเรียที่ดีเนี่ยมองตรงกันข้าม มองว่าถ้าฉันไม่ช่วยชายคนนี้ ตัวเขาจะเดือดร้อนไหม พี่น้องครับขอให้เราได้เริ่มต้นมาลองดูซิว่า เราจะสามารถเป็น อย่างชายชาวซามาเรียคนนี้ได้หรือเปล่า ลูกศรจะไม่ได้พุ่งเข้าหาตัวเราตลอดเวลาเป็นไปได้ไหมเพื่อที่เราจะช่วยกันสร้างสังคม แห่งการให้สร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน ของการช่วยเหลือของการแจกจ่าย และเพื่อพี่น้องเองที่มีความตั้งใจในการรับใช้พระเจ้าท่านจะสามารถลุกขึ้นมาเป็นผู้เลี้ยง ที่มีใจแห่งการเป็นผู้ให้เป็นผู้รับใช้อย่างแท้จริง ไม่ใช่เป็นคนที่หาประโยชน์จากสมาชิกแต่เป็นคนที่ให้ประโยชน์กับสมาชิกช่วยเหลือสมาชิกถ้าท่านเองเป็นผู้เลี้ยงเป็นศิษยาภิบาลเป็นผู้นำกลุ่ม ขอให้เราได้มาลองดูซิว่า เราจะสามารถเป็นผู้ให้ออกไปได้ยังไงได้บ้าง อย่าลืมนะครับว่าการเป็นผู้รับใช้หมายถึงการเป็นผู้ให้ เพราะพระเยซูทรงเป็นแบบอย่างของการเป็นผู้ให้ของเราอย่างแท้จริง แต่ถ้าทุกท่านนะครับที่ฟังคำเทศนานี้ท่านอาจจะเป็นคนเล็กน้อยคนในบ้านเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ ยากดีมีจน ขอให้เราได้ตั้งใจด้วยกันว่าเราจะช่วยกัน เป็นผู้ให้ออกไป เพื่อสังคมโดยรวมชุมชนของเราจะเป็นชุมชนเป็นสังคมที่น่าอยู่เพราะเต็มไปด้วยการให้และการแจกจ่าย เรามาดูข้อคิด4ประการสั้นๆจาก เหตุการณ์ชายชาวซามาเรียคนนี้นะครับ สิ่งที่1นะครับ เราได้ข้อคิดว่ามันไม่ขึ้นอยู่กับ ข้อจำกัดที่คุณมี ว่ามันมากหรือน้อยแค่ไหน การที่เราจะสามารถเป็นผู้ให้ได้นะครับ มันไม่ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดที่ตัวเรามีว่ามันจะมากหรือมันจะน้อยแค่ไหน การเป็นชาวซามาเรียนะครับในยุคสมัยพระคัมภีร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ย เกิดมาในการเหมือนสภาพเป็นลูกครึ่งนะครับ ครึ่งยิวครึ่งคนต่างชาติเขาถูกดูหมิ่นถูกตำหนิถูกเหยียดหยามจากคนยิวด้วยกันว่าเหมือนเป็นคน ทรยศ ชาติตัวเองเพราะเป็นเหมือนเป็นลูกครึ่งไม่ได้เป็นยิวแท้ๆ ดังนั้นการเป็นคนซามาเรียในยุคสมัยพระคัมภีร์ก็ไม่ใช่เรื่องลำบากพวกเขาถูกรังเกียจจากคนมากมาย นะครับการต้องถูกรังเกียจ ดูหมิ่นดูแคลนจากสังคมจากคนรอบตัวเนี่ย พระเยซูจงใจเลือก ชายชาวซามาเรียเป็นตัวละครในคำอุปมาของพระองค์ ก็เพื่อจะบอกให้เรารู้ว่าแม้เราจะมีข้อจำกัดขนาดนั้นนะครับ ขนาดเหมือนชาวซามาเรียเนี่ย ข้อจำกัดเหล่านี้ก็ไม่ควรเป็นเหตุทำให้เราไม่ช่วยเหลือคนอื่นไม่ให้ไม่แจกจ่ายออกไป ท่านอาจจะมีข้อจำกัดหลายอย่างในชีวิตนะครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกข้อจำกัดจะสามารถ รับการแก้ไขได้ถ้าท่านอยากจะเป็นคนที่มีใจกว้างขวาง สุภาษิตบทที่11นะครับข้อ24ถึงข้อ25ได้กล่าวถึงคน ที่เป็นคนใจกว้างเอาไว้ว่า บางคนยิ่งแจกจ่ายยิ่งมั่งคั่งบางคนยิ่งหวงสิ่งที่ควรแจกจ่ายก็ยิ่งขัดสน คนใจกว้างย่อมเจริญรุ่งเรืองคนที่ให้น้ำคนอื่นย่อมได้น้ำตอบแทน พี่น้องครับการเป็นคนใจกว้างเนี่ยมันจึงไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นคนรวยหรือเราจนเรามีมากหรือเรามีน้อยแต่คำถามคือเรามีใจที่กว้างขวาง อยากจะให้หรือเปล่าเหมือนชายชาวสมาเรียคนนี้ครับแม้เขาจะมีน้อยต้นทุนในสังคมน้อย แต่เมื่อเขามีใจกว้างขวางเขาก็สามารถเป็นผู้ให้ได้ ท่านก็เช่นเดียวกันนะครับข้อคิดประ การที่สองนะครับ การที่เราจะเป็นผู้ให้หรือสร้างสังคมแห่งการให้โดยเริ่มจากตัวเราเนี่ย มันไม่สำคัญว่าคุณกำลังช่วยใคร แต่มันสำคัญว่าคุณเป็นใคร ข้อคิดที่สองที่อยากจะมอบให้จากเหตุการณ์อุปมาของพระเยซูนะครับว่าการที่เราจะสามารถเป็นผู้ให้คนอื่นได้เนี่ย มันไม่สำคัญว่าเรากำลังจะให้ใคร เรากำลังจะช่วยใครใครเป็นผู้รับแต่มันสำคัญว่าตัวเราเนี่ยเป็นใคร ชายชาวซามาเรียคนนี้นะครับ เขาไม่ได้รู้จักคนที่นอน บาดเจ็บอยู่หรือถูกโจรปล้นเขาบังเอิญเดินผ่านไปไม่ใช่ญาติไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่แม้คนที่รู้จัก ฉะนั้นมันจึงไม่สำคัญครับว่าคุณกำลังช่วยใครแต่มันสำคัญว่าคุณเป็นใคร และวันนี้ครับเมื่อเรารู้จักกับพระเยซูคริสต์พระเยซูได้เข้ามาในชีวิตของเรา เราได้เป็น ลูกของพระเจ้า เราได้เป็นลูกของพระองค์พระเยซูได้เข้ามาไถ่ชีวิตของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ดังนั้นสถานะของเราเนี่ยจึงสำคัญมาก ก็คือเราเป็นลูกของพระเจ้าและพี่น้องครับพระเยซูเนี่ยทรงวางแบบอย่างไว้อย่างชัดเจนว่าพระองค์นั้น ช่วยเหลือคนโดยที่ไม่เลือกปฏิบัติไม่ลำเอียง ไม่ได้เลือกช่วยเฉพาะคนที่ชอบพระองค์หรือพระองค์ชอบใครเกลียด พระองค์ก็ไม่ช่วย นะครับอย่าเป็นเหมือนอย่างคนบางพวกในสังคมปัจจุบันนี้ที่มีอคติ ช่วยเหลือคนที่ชอบเท่านั้นคนไหนเป็นศัตรูเราไม่ช่วยเราพร้อมที่จะทำลายล้างเขานั่นไม่ใช่วิถีของคนของพระเจ้า คนของพระเจ้าจะต้อง ช่วยเหลือคนอื่น แบ่งปันออกไป และเป็นผู้ให้โดยไม่ขึ้นอยู่กับผู้รับ ว่าเขาเป็นคนบาปหรือเป็นคนที่เลวร้ายแค่ไหนเพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าตัวของเราเองตัวของท่านเองที่เป็นลูกของพระเจ้านั่นแหละ คือสิ่งสำคัญที่สุด ดังนั้นเมื่อคุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับมีพระเยซูอยู่ในชีวิตแล้วเนี่ยก็จง รับหัวใจและตัวตนแบบพระเยซู เข้ามาอยู่ในชีวิตด้วย ดังนั้นผมไม่อยากเห็นเลยนะครับว่ามีพี่น้องคริสเตียนคนไหนนะครับไปส่งเสริมการเลือกปฏิบัติไปส่งเสริมการแบ่งพรรคแบ่งพวกไปส่งเสริมการทำลายศัตรูแล้วก็เชิดชูคนที่เรารักไปส่งเสริมในวิถีแบบที่มันเป็นค่านิยมของการแบ่งแยก ค่านิยมของการแบ่งพวก ค่านิยมของการทำลายล้างคนที่เราไม่ชอบ อย่าเป็นอย่างนั้นนะครับอย่าเป็นแม้ในชีวิตประจำวัน หรือในโลกโซเชียลมีเดียก็ตามให้เราระมัดระวังตัวของเราเสมอครับและแจกจ่ายออกไป และเวลาเราให้ออกไปนะครับอย่าหวังว่าจะเป็น ได้รับคำชมเชยคำตอบแทน มาซะตลอดเวลา เพราะบางครั้งการที่เราเป็นผู้ให้แบบลับๆอาจจะมีคุณค่า มากกับคนที่เขาได้รับก็เป็นไปได้นะครับและตัวท่านเองก็จะ มีความ อิ่มเอมใจของการเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงโดยที่ท่านไม่เลือก ว่าท่านจะ ให้ใครหรือไม่ให้ใครไม่เลือกปฏิบัติไม่มีอคตินะครับเพราะเราต้องไม่ลืมว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าและพระเยซูทรงไม่เคยเลือกปฏิบัติ ข้อคิดที่3นะครับที่เราเห็นจากเหตุการณ์ชายชาวซามาเรียคนนี้นะครับ คือมันไม่ขึ้นอยู่กับว่ามีคนอื่นทำได้หรือทำอยู่หรือเปล่า ในเหตุการณ์ตอนนี้นะครับ มีตัวละครอีก2คนที่พระเยซูยกขึ้นมาคือปุโรหิตแล้วก็เลวี ทั้งคู่เดินผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับ ชาวซามาเรียคนนี้อาจจะแอบคิดว่าโอ้ยตัวฉันเป็นคนต้นทุนต่ำ ฉันไม่ทำดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวก็คงมีปุโรหิตเดินมาเดี๋ยวคงมีคนเลวีเดินมาเดี๋ยวคงมีคนร่ำรวยคน พร้อมกว่าฉันผ่านมาแล้วก็ช่วยเขาก็แล้วกัน แต่พี่น้องครับชายซามาเรียคนนี้นั้นเขาไม่มองไปที่ คนอื่นเขาไม่ปล่อยว่าให้เป็นธุระของคนอื่นแต่เขา ลงมือทำ พี่น้องครับบางครั้งเนี่ยพระเจ้าให้คนที่ทุกข์ร้อนมาอยู่ตรงหน้าชีวิตของเรา มาอยู่ เข้ามาคอนแทคชีวิตของท่านเข้ามาติดต่อเข้ามาอยู่ในแวดวงที่เราไปรับรู้ บางทีนะครับพระเจ้าก็อาจจะ จงใจทำสิ่งนั้นเพื่อคุณ จะช่วยเหลือเขาดูแลเขาฟังเขาคุยกับเขาหรือเป็นเพื่อนเขาก็ได้ ดังนั้นบางอย่า ละเลยเสียงของพระเจ้าและการทรงนำของพระองค์นะ
ขอบคุณที่ฟังที่ชม